หมดชุดนี้ละหมดก็จังได้
ไปโลนกันเอติฟกัน
กินเมี่ยงมะเดื่อค่ะ
อื
ปลาร้า
ม
ตะไคร้
อืมอยากทำขนมพี่คิง
ตำตะไคร้รออยู่ ปลาร้าเป็นตัว
พี่ลองกินแข่ง
เป็นตอนเลย อร่อยนะ ไม่รู้ซื้อเจ้าไหนวะปลาร้าอร่อยนะ
อื
กินเมี่ยงอร่อยมาก
ม
เขาจะเข้าเข้าใจกันเราไหมเนาะ
เฮ้ยมีสีม่วงด้วยอ้าวใครเป็นสีม่วงเหรอ
คำว่ากินเมี่ยงเนี่ยเนาะ
ภาคอีสานนะเบิดละเบิ่งนะ
เอาไป สีม่วงน่ากินนะ
อืม นี่อร่อยนะเดี๋ยวใช้ช้อน เพราะมันติดมือ
นี่มากเลย
เดี๋ยวเรารอก่อน
อร่อยไหม
รอตำตะไคร้ก่อน
อันนี้นะครู่เพอหรือสอนอันนี้
ใส่ หน่อไม้ส้มหน่อไม้เปรี้ยว
ครูอะไรสอน
คุณคุณ
อ๋อไม่ใช่หน่อไม้ดอง
ครูลิตูนครูลิปูนอันนี้เด้
มะเดื่อกำลังพอดีเลยอะกำลังพอดีกินเลยกำลังอ่อน
อันตัวเล็กนี่เด้ ใครสอนครูอะไรรู้จักอยู่ว่าซื้อครูนะ
ๆนี่
คุณคุณดิติ
รอก่อนนะ
ครูเบนบอก
ใช่ไหม
กินนู่นไปลูกไป กินนู่นไป
ลืมไป มีมะกอกด้วย
ไม่นั่งเก้าอี้กันบน
มะกอกที่ใส่ส้มตำอะ
เออไปนั่งเก้าอี้ข้างบนก็ได้ เอามานั่งนี่ก็ได้เอาเก้าอี้มานั่งนี่ก็ได้ไปอยากจะนั่งเก้าอี้ข้างล่าง
มะขามก็มี ไม่ใช่มีแต่มะเดื่อนะ
อันนี้อันนี้ของยายนะ
เดี๋ยวเรามาดู
อ๋อไม่ต้องยายให้ยายนั่งแล้ว
ตำตะไคร้
ของยายอยาก
อืมไปลากลงมาเลย เดี๋ยวก็ลากขึ้นไป
นะ
อ่า
มองเห็นกันไหม
อันละสองร้อย
ไม่ยก
ก็เลย อันนี้
อืมซื้อมาเนี่ยคอยซื้ออ่ะอืม
โต๊ะนะ
อ่า
สองร้อยแล้วเนาะอันนี้
เออ อันนั้นร้อยเก้าสิบเก้าก็สองร้อยก็ละบาทเดียวนึง
เอ้าหุ้นมาแล้วเนาะ
ว้าย
อ่ะตาม
เอาก็เลยว่าจะได้อันละร้อยแบบนี้ได้สะดวก
มันยังได้
ตำตะไคร้
มันยังได้อะไรน้อยยังสักอย่าง
ใส่
อันนั้นร้อยเศร้าก็มี
ร้อย
หน่อไม้ดอง
นั่งท้องเสือก็สิรุดแตกแปะก็กระเบาแล้วเลือดอยากยังถือๆนั่นก็เบิ่งดากคนแน่
ราคาคืออีละเขา
แม่นเลยเจ้าท่อมตัวอยู่หันจ้างหัวเจ้าตัว
อ่ะ อ้าวที่
หัวบ่ได้ซ่อนเด้
เออ
ต้องจีถิ่มมันทั้งคู่มันก็ต้องหลังเขาเลยสนุกนางสนุกกิน
แต่จาง
ใส่ไง
อืม
อืม
เซสักที่เหลือเออที่เหลือสอง
ให้จะกระตุกเลย
อืมเสียบมันก็แน่เนี่ย
อร่อยแล้ว
อร่อยแล้ว
เบิ่งก็สมุจักสิ
อืม
โอ้ยเดี๋ยวรับ
นี่
อันนั้นประเดี๋ยว
ใส่แล้ว
ให้มันมีพอจังซื้อน้ำลังเอาติดไปได้อีก
มา
อืมก็เลยบ่พอยุ่มยุ่มเอา
จัง อืมยุมเสื้อเลยมีพอ
เก็บมาสดๆเลยนะเนี่ย ทุกอย่างเลย
มา
ทั้งมะเดื่อทั้งมะขาม
เอามาสอนนั่น
ทั้งมะกอก
อืมดูล้างมือ
ทั้งตะไคร้
โอ้ยไปล้างก่อนนะเนาะนี่มะขาวคือจะกินเสียบคอ
มาค่ะ กินตำเมี่ยงกันตำเมี่ยงโหสิคือ
มาเลย มากินโฮซิคือ
จะรู้เรื่องกันเราไหมโหสิคือ ภาษาภูไทยตำโหสิคือ อันนี้คือหัวสิคือตะไคร้นี่แหละ
ต้องมาคำนะนั่งเร็วเอามานั่งมา
หัวสิคือ อันนี้ก็มะเดื่อ
โอ้ มันก็รุ่นเดือน
ยาว
มาค่ะมากินด้วยกัน
แต่ว่าเรื่องมัน
ไปเสือกระดอไหม
เออเดี๋ยวพี่เอาออกก่อน
กินตำเมี่ยงตอน ตอนบ่ายๆ
อ้าว
บ่ายสามโมงค่ะ
กระดอน้ำนี่
เอาออกยังไง
ได้เวลาพอดีเลย
กระดอน้ำ
กระดอ
เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ
กระดอล้างถ้วย
ไม่รู้ใครจะกินให้ดูเนี่ย
เอาออกไม่ได้ เอาไปจอยมา
เราก็ไม่กล้า เดี๋ยวเราจะชิมดูก่อน
เออขอคืน
โอ้ยงูก็หนองเนาะหนองปฏิโอนูไปนั่งมันไป
เดี๋ยวชิมดูก่อนนะ
ไปเอาตรงนั้นกันไหม
ยังไม่ใช้มือ
ไป ขยับไปหายาหน่อยยา
เอามา
อือหือเราต้องใส่มะเดื่อ กินโดดๆไม่ได้
ขยับให้ยายมั่ง
คุณไปนั่งคุณไปนั่งมันนอนมันเที่ยงแล้วมันจะหงายหลัง
เก็บไว้สดๆ
เดี๋ยวมันจะหงายเงือบรู้จะไม่หงายเงือบกินไปเลยกินติละ
กรอบมากเลย
ยายกินไว้นะ
ผู้อีสานต้องกินย้ำมาอีแม่
กินกับข้าว
อันเขาเฮ็ดเบียกเฮ็ดงาน
เอาอีกแล้ว อ่ะ
เขาสิกินมันมาเฮ็ดเบียกเฮ็ดงานปันมันเบียกแต่เพิ่น
ยายนะ
เอาเลิศกินเลิศ
ค่ะ
เพิ่นกินอิ่มแล้วดิ
ไม่ได้
บอกคือคัก
โอเค
กินเลือด
เอ้าทำไมไม่กินกันล่ะเนี่ย กลัวกล้องกันเหรอ
เด็กๆกินได้เป็น คนแก่จะกินเอง
เอ้ยงั้นสงสัยต้องขอตัว
อืมหาหยังแดงบ่พอเอามาเลย
กินก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เลือดวะ
หาเกลือบ่
มันไปเอาอีหยัง
เอาบ่เสียบบ่บ่พอหยังหามาบอก